บรรยากาศได้อยู่เนี่ย ทั้งซาว ฮะ <laughs> อืม <laughs> กลัว กลัว
ผีสิง ห้ามถ่าย ห้ามทำร้ายพนักงาน และห้ามเข้าเกินห้าคน
เฮ้ยมีอะไรอะ เออทำดีนะบรรยากาศถ่ายรูปแล้วสวยเนี่ย
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ fulfillpark บางแพราชบุรี ที่นี่มีจัดงานเทศกาลฮาโลวีน
การัณย์ วันนี้เรามาไหนเรามาที่ไหน หืม
ฮาโลวีน
เออเราอยู่ที่ fulfillpark บางแพราชบุรีใช่เปล่า เออเขาต้องมีเทศกาลฮาโลวีนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมกัน ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง
fulfillhalloween สองพันยี่สิบสี่ งานมีตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้นะครับ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เห็นเขาบอกว่ามีตั้งห้าโซน ยังไงเดี๋ยวพวกเราไปลุยกันเลย ค่าเข้าเพียงคนละ ห้าสิบ บาท ส่วนน้องๆที่สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเข้าฟรี ด้านหน้ามีชุด มีอ c เซสซอรี่จำหน่ายด้วยนะครับ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ไม่ต้องกลัว
กลัวยัง กลัวยัง <laughs> กลัวยัง ไป โซนแรก โอ้ ควันเต็มเลย มองอะไรไม่เห็นเลยครับ <laughs>
นี่อันก็แมงมุมแมงมุมเต็มไปหมดทุกที่เลย
อืมนี่เขาเขาให้มากลัวนะเนี่ย
เฮ้ยเราต้องกลัว ตัวใหญ่นะระวัง
เฮ้ยแกเสียงอะไรวะ ฟ้าร้องเหรอ บรรยากาศได้อยู่เนี่ย ทั้งซาว ฮะ อะไร
เอาเอาผ่านบ้านไปดิ ฟิลเลยนะ
เอาเหรอ โอ้ยติด โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยดีกว่า <laughs>
กลัวหรืออะไร
เออ
ดูไฟไว้ดูไฟไว้
อืม มองอะไรไม่เห็นเลย ควันเต็มเลย เก็บเก็บนำดีกว่า
ไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย
เออไม้กางเขนอะ
เรามากันเยอะ
วันดูด้วยนะ เดี๋ยวตุ้งแช่ ผู้ร่วมชะตาชีวิต แดงไปหมด อืม
ไปนั่นมัน ไปทางเดิน
มีอะไรไหมครับ
เอาไป
มืด มืดมาก <laughs> กลัว ก็แต่บรรยากาศได้อยู่นะ แต่หมอกควันเต็มเลยอะมองไม่เห็นเลย
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องตอนนี้ยังไม่รู้เรื่อง
เออบรรยากาศได้อยู่นะ ไปไปแก๊ปนำไป <laughs> เอฟเฟกต์ฟ้าผ่า แป๊บหนึ่ง นี้เดี๋ยวเราเข้าโซน น่าจะเป็นบ้านผีสิงฮะ อ๋อที่นี่เขาห้าม
บ้านผีสิงห้ามถ่ายห้ามทำลายพนักงาน และห้ามเข้าเกินห้าคน
แล้วก็เข้าไป ขอห้ามเข้าไปเกินห้าคนนะคะต้องแบ่งเป็นเซตใช่ไหม
<laughs>
ต้องแบ่งครึ่งหนึ่งอะ
บรรยากาศ
ด้านในมี jump scare ถ้าใครมีเด็กเล็กต้องแจ้งพนักงานก่อนนะครับ
นี่เป็นห้องสุดท้ายนะครับของบ้านผีสิงเขาให้ถ่ายคลิปถ่ายรูปได้ น่ากลัวปะกาลัน
เอาใหม่นะเดี๋ยวดูนะ
เออ
เอาสามสามเนี้ย สามแง่
ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
<laughs> อ่าไปออกมาข้างนอกแล้ว หายน่ากลัวแล้ว เฮ้ยมีอะไรอะ กระลันในหม้อมีอะไรอะ
มีว่ามียาพิษ
ยาพิษ ยาพิษของใครอะแม่มดเหรอ มีสาวมาถ่ายด้วย <laughs> อันนี้โซนสุดท้ายแล้วปะ อืม บรรยากาศได้นะ อันนี้อันนี้โซนที่เท่าไหร่วะแกสี่ห้าปะ สี่ห้าน่าอยู่แถวนี้แล้วมั้งนะ เพราะว่าอันแรกอุโมงค์อันที่สองบ้านผีสิงอันที่สาม
เขาบอกโซน
นาฬิกาเหรอ
โซนแม่มดอยู่ไหนวะ
สี่แม่มดเมื่อกี้ไงอ๋อนี่ห้าแหละ งั้นอ่ะ หลุมศพ
เดินมาดีๆโดดๆแต่ไม่แกล้งโดด
ถ่ายรูปเพียบเลย
งานมีแค่เดือนตุลารีบๆมากันนะ fulfillpark บางแพ ราชบุรี
ทิกเกอร์มองป๊าป๊าทิกเกอร์
เออทำดีนะบรรยากาศถ่ายรูปแล้วสวยแหละ
ป๊าป๊าอยู่ไหน อะไรดีๆ